สวัสดีค่ะ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้บ้านป้าสุนันท์บอนสีพามาเที่ยวสวนกันนะคะ พามาเที่ยวสวนกัน ถ้าท่านใดท่านผู้ชมท่านใดชอบต้นไหนนะคะ ทักมาได้นะคะ ทักหรือโทรมาได้นะคะ ชอบต้นไหนทักโทรถามกันได้นะคะ สอบถามกันได้นะ 0812810775 นะคะ สนใจต้นไหนทักถามกันได้นะคะ เดี๋ยว ป้าสุนันท์จะบอกราคาพอคร่าวๆนะคะ หลักจะบอกราคาก่อนนะ ถ้าท่านใดสนใจทักมาได้นะ ต้นนี้น้องชื่อเทพทรงศิลป์นะคะ เทพทรงศิลป์ทรงใหญ่นะคะ ไซส์ตั้งแม่กันเลยนะคะ มีอยู่ที่2กระถางนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ กระถางละ500บาท ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะเอาต้นต่อไป ต้นนี้จะเป็น ศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่นี้เลย ก็อยู่ที่ 1,500 นะคะ ไซส์ใหญ่เลย อันนี้อสงไขย อสงไขยไซส์นี้อยู่ที่ 2,200 นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปมหาเศรษฐีไซส์นี้อยู่ที่ 1,800 นะคะ ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม ใหญ่มากเลย สวยด้วย สวยด้วย ใครไม่มีรีบจับจองเลยนะ ใบใหญ่มากเลยนะ สวยเลย สวยมากเลย อันนี้จะเป็นลูกไม้พญามนนะคะ ลูกไม้พญามนอยู่ที่ 450 บาท ไซส์ใหญ่กันเลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ อยู่ไซส์ใหญ่เหมือนกัน ไซส์ใหญ่กันเลยนะคะ ใหญ่กว่าในนี่อีกนะ ดูนะ เอามือทาบนะ ใหญ่มากเลย อยู่ที่ 550 นะคะ สวยนะคะ ธาตุหน้าเขียวนะคะ สวย ต่อไปนะคะ ต่อไปอันนี้มณีทองนะ ท่านผู้ชม ชื่อมณีทองนะคะ ดูใบนะ เปิดกันเลย เปิดกันเลยเด้อ อยู่ที่ 550 บาทนะคะ 550 บาทนะ ใหญ่เลยมากเลยนะ ต่อไปนะคะ ต้นนี้น้องชื่อว่าจังหวัดสงขลานะคะ จังหวัดสงขลานะคะ อยู่ที่ 500 บาท ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่เลย แม่ค้าให้โปรป้าสุนันท์ให้โปรแบบส่งฟรีให้เลยนะคะ ลูกไม้ต้นนี้ให้อยู่ที่ 300 บาทนะคะ ใหญ่ๆกันเลยนะ สงขลามี 1 2 3 ต้นนะคะ ใหญ่ๆกันเลยนะ อันนี้จะเป็นเท้าลำไพแผงนะคะ เท้าลำไพแผงมีอยู่2ต้นนะคะ เท้าลำไพแผงมี2ต้น ต้นใหญ่ๆ ต้นละ500 บาทกันเลยนะ ต้นละ500 บาทกันเลยนะคะ มีอยู่2กระถางนะ ต้นนี้กระถางหนึ่งนะ ต้นนี้กระถางหนึ่งนะคะ ใครชอบกระถางไหนบอกได้นะคะ โทรมาได้นะ ลูกไม้กาบนะคะ ลูกไม้กาบไซส์ใหญ่ๆสวยๆกันเลยนะ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆกันเลย กระถางอยู่ที่กระถางละ350 บาทนะคะ350 บาทนะคะ รวมส่งกันเลยดูนะ สีแดงสวยๆกันเลยนะคะ สีแดงสวยๆมีแข้งมีอะไรสวยเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ สวยๆกันเลย350 บาทนะคะ ชอบต้นไหนวงมาได้เลยนะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12กระถางนะคะ ท่านผู้ชมนะ ต้นนี้เป็นพญานาคราชนะคะ ต้นนี้ก็สวยมากเลย พญานาคราชนะคะ ท่านใดชอบกระถางไหนวงมาได้เลยนะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนี่นายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นกำลังเริ่มกัดสีมาแล้วนะ สวยๆกันเลยนะคะ แม่ค้าให้อยู่ที่350 บาทนะคะ350 บาทนะ ถ้าท่านใด รับต้นอะไรโทรมาได้นะคะ ต่อไป อันนี้จะเป็นเศษ เดี๋ยว อะไรเอ่ยแม่ค้าก็ลืมๆเนาะ เพชรจอมทองกระถางนี้เป็นเพชรจอมทองนะคะ ท่านผู้ชมนะ กระถางนี้เป็นเพชรจอมทองแม่ค้าให้อยู่ที่750 บาทนะคะ เพชรจอมทองนะ อันนี้สาวเวียงพิงเดี๋ยวเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงขอโทษที มีด่างๆมานิดนึงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เจ้าเวียงพิงแม่ค้าให้อยู่ที่550อ่ะให้550นะ เจ้าเวียงพิงนะคะ เจ้าเวียงพิง นี่นะ